아픈 내 맘을 아니 너
작은 속삭임 다른 날이 보는 나도 딴 눈기
그래 난 내 오시는 맘을 해. 아직도 너만 내 맘 머리 잡아.
Oh my boy, oh my boy, baby. 네가 무슨 사랑은 알아 내 맘
อ่าดีแล้ว
Oh my boy, oh my boy, baby. 네가 어떻게 내 맘을 알아. Don't let me down, boy, my boy.
โอเค อย่าลืมเหรอคำว่า boy ครูก็เคยบอกว่าเป็นสระโออูไงลืม
Boy,
บอยเดี๋ยวมันจะออกเป็น boy เอง oh my boy oh my boy มันจะเป็นไงไม่งั้น oh my boy oh my boy boy อ่ะ
My boy.
แล้วก็มุกเมื่อกี้ตรงตรงนี้เนเน่ร้องเนี่ยอู้บอยเราจะได้ซีสุโลนะเสียง soft ไปหน่อย
Oh boy, oh boy, oh boy,
อูบอย
oh boy, 또 좋아질수록
Oh boy, 아픈 내 맘을 아니 너
나는 내 작은 속삭임 다른 날이 보는 날
อาบึนเดี๋ยวกันนะอาบึนเนมาอุนานิโน
No.
ร้องไห้มอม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 ร้องไห้อย่างงี้สิมอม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 
아픈 아픈 내 맘을
อาบึนเนมามาอาบึนมา
아니
no เหมือนร้องไห้เลยอ่ะใส่เสียงอาบึนเนมาเนมาอันนั้นอานิโนมันอัด
아니
no
아니
no
아픈 내 맘은 아니
no พอเมื่อกี้พอเนเน่ดังมุกจะเบาปุ๊บเสียงหายไปเลย คือมันไม่ไม่ไม่เท่ากัน มุกมาฟังตรงนี้ใหม่มุกขึ้นต้นนิดนึง
S I S T T T A R Sister, baby stop
ตรงนี้ต้องสร้าง
Oh no.
อ่ะฟังใหม่
Oh no.
Sister แล้วก็โอโนไม่ใช่นะ ระวังนะ เอาใหม่
Sister Oh no.
Oh no
Oh no.
ก็คือมันเน้นคำว่า no ไง
Sister.
Sister Sister oh no
Oh no.
แต่ว่าพอ oh oh no แล้วดึง
Oh
oh no
Oh no.
Oh
Oh no.
Sister.
내
Oh no. Oh no.
맘에 잔
Oh no.
나는 아니 못나갔다는 게 S I S T T T A R.
Sister.
Baby, stop breaking my heart.
Oh no.
You hurt me? No more next time.